ฟันของผู้ป่วยเนี่ยมีสีที่เข้มหรือว่าเหลืองมากๆแล้วต้องการจะแก้ไขให้มันมีความขาวมากขึ้น ยิ้มแล้วดูสวยมากขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำวีเนียร์ได้ หรือว่ารูปร่างของฟันที่มีขนาดเล็ก หรือว่าอาจจะยิ้มแล้วมันดูไม่เต็มอะไรเงี้ยฮะก็สามารถที่จะทำการแก้ไขด้วยวีเนียร์ได้เลย ข้อดีของการทำวีเนียร์ก็คือสามารถที่จะแก้ไขรอยยิ้มให้สวยงามมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียของการทำวีเนียร์เนี่ยก็คือมันจำเป็นที่จะต้องมีการกรอแต่งผิวฟันแน่ๆครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะกรอแต่งน้อยมากๆ แค่ประมาณ 0.3 ถึง 0.5 มิลลิเมตรก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปแล้วว่าวีเนียร์เนี่ยยังไงก็ต้องกอแต่งผิวฟัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการจะทำจริงก็อาจจะต้องตัดสินใจก่อนที่จะทำนะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องทำเลย ไม่สามารถที่จะแบบเอากลับคืนมาได้ครับ ทันตแพทย์ไพฑูรย์ โรจนรัตน์ครับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมประดิษฐ์